ต่อให้มีคนมาจีบสิบคน ถ้าเกิดว่าเธอไม่ได้รู้สึกมันก็เท่านั้น แต่นี่เธอรู้สึก จะมาย้ำอะไรอะจะมาพูดให้ฟังเพื่ออะไรอะ
คือจูนอะไปซื้อของมาแล้วก็มีคนมาจีบ คือตอนนี้นะคะ จูนออกมาซื้อของข้างนอกตอนนี้กำลังจะกลับบ้านแล้ว คือตอนนี้อยากแกล้งมิน เดี๋ยวจะกลับบ้านไปแล้วบอกกับมินว่ามีคนมาจีบ อยากรู้เหมือนกันนะคะว่ามินจะเป็นยังไง แต่ก็ยังไม่ได้คิดไว้นะคะ ว่าจะพูดอะไรบ้าง คิดอะไรได้ก็จะพูดแบบนั้นออกไปเนาะ เออหาเรื่องอีกแล้วจูน ทุกคนไม่ต้องดราม่านะคะ คอนเทนต์ก็คือคอนเทนต์นะคะ จูนคิดเองอยากจะแกล้งเอง คิดว่ามันจะสำเร็จไหมมันต้องสำเร็จแหละ หรือว่ามันจะรู้ว่าจูนถ่ายคลิปอีก เออ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้จูนด้วยนะคะ ทุกคน เฮ้อตื่นเต้นตื่นเต้น อ้าว แก้ว เมื่อกี้มีคนมาจีบเขาด้วยเว้ยไปร้านซื้อของคนมาจีบ
อืม
หน้าตาดีนะ
อืม
แล้วก็มาจีบอีก ถามว่าขอไลน์ได้ไหม เราก็บอกว่าเราไม่เล่น ขออย่างอื่นก็ได้ที่แบบไว้คุยได้
คนเรากล้าได้ขนาดนี้เลยเหรอ
แต่หน้าตาดีด้วยนะ
นี่น้องคนที่มีตาสองสีนี่ สวยเนาะ
อืม แต่หน้าตาดีนะคนนั้นที่ว่ามาจีบเราอะ
อืม แล้ว
ถ้าไม่มีแฟนก็คงเอาแล้ว ก็คงคุยแล้ว
เธอเหรอ
ก็หมายถึงไงหมายถึงคนทั่วไปที่แบบว่าโดนมาจีบอะคงแบบว่าให้แล้วให้แบบว่าช่องทางการติดต่ออะไร
อืม แล้วเธอล่ะ
ไม่ได้ให้
แล้วเธอคิดว่าถ้าไม่มีแฟนจะเอาไหมล่ะ
ก็ อาจจะเอา อาจจะให้คุย
อืม ง่ายดีเนาะ
เอาก็หน้าตาดีอะ
หน้าตาดีนี่อะไรก็ดีไปหมดเลยไง แค่หน้าตาดีก็พอแล้วเหรอ
เอาก็ไว้คุยก่อนเนาะยังไม่ได้คบแต่เขาก็บอกไปแล้วว่าอ๋อไม่เป็นไรค่ะมีแฟนแล้ว ก็ไม่ได้ว่าให้อะไรไป ไม่ได้รู้สึกอะไรด้วย หน้าตาดีแค่ไหนก็ช่วยไม่ได้
อืม แล้วทำไมต้องหน้าตาอะไรอะไรก็หน้าตาดีหน้าตาดีเธอเป็นอะไรมากปะเนี่ย
ไม่แค่จะเล่าให้ฟังเฉยๆว่าเมื่อกี้มีคนมาจีบแค่นั้น
อืม
ห่วงเขาไหม
มันอยู่ที่เธอ มันไม่ได้อยู่ที่คนมาจีบหรอก เธอจะคบกับใครจะชอบใครจะให้อะไรใครมันก็อยู่ที่ตัวเธอ
เขาก็ชอบเธอไง
ต่อให้มีคนมาจีบสิบคน ถ้าเกิดว่าเธอไม่ได้รู้สึกมันก็เท่านั้น แต่นี่เธอรู้สึก
ไม่ได้รู้ส
ก็เธอึบอกว่าหน้าตาดีถ้าไม่มีก็คงเอาแล้ว
ก ก็เขามีแฟนแล้วไงเขามีเธอแล้วไง
แต่ว่ามันก็ไม่ควรพูดแบบนี้ไหมอะจะมาย้ำอะไรอะจะมาพูดให้ฟังเพื่ออะไร เราไม่ได้ชอบหรอกนะการหึงหวงอะไรกันขนาดนั้นอะถ้าวันๆเวลาเธอออกไปไหนมาไหนคนเดียวเราต้องมาคอยระแวงอะเราก็ไม่ชอบหรอก ทุกวันนี้ให้ไปไหนมาไหนคนเดียวได้ก็เพราะไว้ใจ ไม่ได้มาคิดเรื่องนอกใจเรื่องอะไรกันทำไมต้องมาเป็นแบบนี้ไม่เข้าใจเลย
อ๋อ
ปกติต่อหน้าก็มีคนมาจีบเยอะแยะไม่เห็นเป็นอะไรเลย
แค่เล่าให้ฟังเออแบบเออแฟนเธอนี่หน้าตาดีเนาะมีคนมาจีบด้วย
แล้วแต่เธอเถอะ มั่นใจในตัวเองนะก็แล้วแต่เลย
อ่าเขา
มั่นหน้ามากเลยอ่ะ มั่นหน้ามากเลยอ่ะ
เขาไม่ได้สนใจ
อืม เรื่องของเธอเถอะ
สนใจเธอคนเดียว
เออก็ไม่ต้องมาเล่าให้ฟังหรอกที่หลังเจออะไรแบบนี้ก็ไม่ต้องมาเล่าให้ฟังไม่อยากฟัง ไม่ชอบ
เออเขาขอโทษเขาขอโทษ
ไม่ได้โกรธ
เขาขอโทษไม่ได้มีคนมาจีบหรอก
อืม เรื่องของเธอ
ไม่ได้มีคนมาจีบเราแค่แกล้งเล่นเฉยๆอย่าโกรธนะ ไม่ได้มีคนมาจีบเพราะว่าใครมาจีบไม่เอาทั้งนั้นแหละไม่คุยด้วยซ้ำมีเธอคนเดียวเนี่ยไม่ได้มีใครมาจีบใดๆทั้งสิ้น <laughs> รักมินรักมินคนเดียวนะคะ ไม่ได้มีใครมาจีบเดิม
อุตส่าห์ดีใจ
<laughs>
คิดว่าจะได้โสดเหรอ คิดว่าจะแบบว่ามีใครมาเอาไปสักที
โสดอะไร ไม่ได้ ใครก็ห้ามมาเอาไป ใครก็ห้ามมาพัดภาคมิน
เธอหมายถึงมาเอาเธอไปอะ
ไม่มี
เอาไปสักที
ไม่ต้อง คลิปนี้แกล้งเฉยๆนะคะ ดูก็รู้ว่ามินนะแคร์จูน
มันอยู่ที่เธอ
แคร์แคร์อยู่แล้ว
มันอยู่ที่เธอ คนมาจีบก็แล้วแต่เธอ
อ่า
เธอจะไปก็แล้วแต่เธอ
ไม่มีใครมาจีบแน่นอน ถึงแม้ว่า
เราไม่บังคับเธอ บังคับไม่ได้
ถึงแม้ว่าจะมีคนมาจีบ
ห่วงไปก็เท่านั้น คนจะไปก็ไปอยู่ดี คนไม่ไปมันก็ไม่ไป ไม่เห็นต้องเครียด
ไม่ไป
ไม่เห็นต้องอะไรเลย
ไม่ไป
ห่วงไปยังไงมันก็ไปอยู่ดี
ไม่ไปนะคะ ไม่ไป ถึงมีคนมาจีบก็ไม่สนใจอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามีคนที่จูนรักมากอยู่แล้วก็คือมินนั่นเอง
ไปสักที
ไม่ไป ไปแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ อยากให้ทำคลิปแกล้งอะไรนะคะ คอมเมนต์มาได้เลย แหละ